Good morning, everyone ค่ะ student. How are you today? Teacher, I am okay, happy today นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องของตัวกลางของแสงเนาะ ตัวกลางของแสงก็จะมีอยู่3แบบก็คือ1ตัวกลางแบบโปร่งใสนะคะ ตัวกลางแบบโปร่งใสก็จะเป็นแบบนี้ เป็นพวกกระจก พวกน้ำ พวกอากาศเนาะ แล้วก็จะมีตัวกลางแบบโปร่งแสงก็คือเป็นพวกถุงพลาสติกมีสีต่างๆ หรือเป็นพวกหมอกหรือเป็นกระจกฝ้าที่เอาไว้ติดในห้องน้ำนะคะ หรือจะเป็นพวกกระดาษสา หรือหนังสือพิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในพวกของตัวกลางโปร่งแสง แล้วก็ตัวที่3เนาะก็คือตัวกลางทึบแสงก็คือแสงที่ไม่สามารถผ่านตัวกลางชนิดนั้นไปได้นะคะ ก็คือเช่น พวกสุนัข พวกหนังสือ พวกผักผลไม้ต่างๆเนาะที่แบบว่ามันเป็นตัวกลางที่มีความหนาแน่นของมวลวัตถุ อย่างเช่นคุณครูเอาไฟฉายส่องผ่านนิ้วผ่านฝ่ามือเนี่ย แสงมันจะไม่ทะลุผ่านอีกฝั่งนึง มันจึงทำให้เราไม่สามารถมองเห็นแสงอีกด้านหนึ่งได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวกลางแบบโปร่งแสงก็โปร่งใสก็ <coughs> ตัวกลางโปร่งใสก็คือวัตถุที่เรานำมากั้นใช่ไหมแล้วทำให้เรามองเห็นแสงที่มันลอดผ่านไปได้นะคะ แล้วก็ทำให้เห็นวัตถุได้ชัดเจนอย่างเช่นแก้วน้ำใสๆเนาะเดี๋ยวครูจะหาตัวอย่างยังไงดีนะอันนี้เป็นกระปุกกาวเนาะยังไม่โปร่งใสตรงนี้เนาะเช่นกระจกเนาะกระจกเนี้ยเนี่ยกระจกแบบประตูห้องเรียนเราเนาะหรือกระจกแบบสองหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยใสๆอย่างเงี้ยเราจะมองเห็น แล้วก็เป็นพวกน้ำเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะมองเห็นได้ แต่ถ้าเป็นพวกแบบน้ำที่เป็นสีๆอย่างเงี้ยแสงก็จะผ่านได้ แต่ว่าเราอาจจะมองไม่ชัดอากาศนะคะยังมีอีกเช่นพวก <coughs> ลุงกินน้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาดูตัวกลางโปร่งใสอย่างเช่นถุงพลาสติกเนาะไอ้โปร่งแสงอย่างเช่นถุงพลาสติก คือแสงสามารถผ่านลอดไปได้เนาะแต่ว่าเราจะมองเห็นวัตถุอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยชัดเจน หมอกอย่างเงี้ยเราก็มองเห็นแต่ว่ามองเห็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นเรือนรางเนาะกระจกฝ้าเนี่ยจะอยู่ในห้องน้ำก็คือว่า คนข้างนอกออกมาก็จะไม่เห็นคนข้างใน คนข้างในมองเข้าไปก็จะไม่เห็นไอ้คนข้างนอกมองเข้าไปข้างในก็จะไม่เห็น ก็คือสำหรับพวกกระจกฝ้าไว้ดูแบบเงาเงาอันนี้ห้องครัวติดห้องครัวก็ได้เนาะ แล้วก็วัตถุทึบแสงก็บอกแล้วก็คือวัตถุที่มีความหนาแน่นมากแล้วมันทำให้แสงทะลุผ่านไปไม่ได้นั่นเองอย่างเช่นกระปุกกาว อ่ะกระปุกกาวเนาะ อย่างกระปุกกาวเงี้ยพอเราส่องแสงปุ๊บเข้าไป แสงมันก็จะไม่ลอดผ่านอีกฝั่งนึงเราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยเนาะ อย่างเช่นหนังสือหนาๆอย่างเงี้ยหนังสือหนาๆนี่อ่ะ เนี้ย หนังสือแบบเนี้ย หนังสือหนาๆเนี่ย ถ้าส่อง แสงผ่านปุ๊บ ใช่ไหม เราเอาแสงส่องเนี่ย มันก็จะเข้ามันก็จะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหม พอเราหนังสือส่องผ่านใช่ไหม มองเห็นไหม เนี่ย พอตัวหนังสือเนี่ยส่องไม่ใช่ตัวหนังสือแสงส่อง มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น มองไม่เห็นเลยที่ซ้ำไม่ใช่ไม่เห็นมองไม่เห็นเลย เนาะ แล้วก็อย่างส้มส้มผลไม้พวกแอปเปิลกล้วยแตงโมเงี้ยเอาไฟฉายส่องหรือเปิดไฟแล้วส่องผ่านเนี้ยก็มองไม่เห็น เนาะ แล้วครูก็จะมีใบงาน เดี๋ยวให้ดูใบงาน ครูเปิดใบงานที่9ให้ดู นี่ อันนี้ใบงานที่9เนาะ ใบงานที่9เนี่ยเขาจะ ถามถึงว่าวัตถุที่อยู่ในตารางสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมใช่ไหม ในช่องหกเหลี่ยมเนี่ยเขาถามว่า วัตถุที่อยู่ในช่องหกเหลี่ยมเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นวัตถุแบบ โปร่งใส หรือโปร่งแสงใช่ไหมคะหรือเป็นแบบทึบแสง นักเรียนก็จะมาติ๊กตรงนี้เช่นแว่นกันแดดแว่นกันแดดเป็นแบบโปร่งใสแล้วก็ติ๊กโปร่งใส หน้าต่างเป็นกระจกใช่ไหม หน้าต่างเป็นกระจกก็เป็นแบบโปร่งใสหลังคาบ้าน มันแสงมันไม่สามารถส่องผ่านลงมาข้างล่างที่เราอาศัยอยู่ได้ก็คือไม่ร้อนนั่นเอง นะคะ ก็ต้องเป็นวัตถุแบบทึบแสงแบบนี้นักเรียนก็แค่ติ๊กดูจากรูปภาพแล้วก็ดูว่าวัตถุ <coughs> ต่อเนี้ยมันเป็นวัตถุที่ทำให้แสงเนี่ยผ่านได้หรือไม่ได้ เป็นแสงที่ผ่านแบบโปร่งใสหรือโปร่งแสงหรือแบบทึบแสงนักเรียนก็มาติ๊กนะคะ ตามช่องของเขาเขาจะมีช่องของเขาอยู่เนาะ ติ๊กให้ถูกช่องแค่นั้นเองนะจ๊ะ ต่อไป <coughs> เป็นใบงานที่10ใบงานที่10ใบงานที่10นะ ใบงานที่10เนี่ย เขาบอกว่าให้นักเรียนจงดูชื่อ <coughs> วัตถุต่างๆที่อยู่ในช่องมีอะไรบ้างดูนะ มีแก้วใสหนังสือพิมพ์แผ่นเหล็กกระดาษสากระดาษสาก็คือกระดาษที่เราไว้ห่อของขวัญนะลูก แบบสีขาวสีเทาอะไรเงี้ยแบบใสๆหรือเป็นแบบ เหมือนที่เขาไปทำโคมลอยอ่ะ นั่นแหละ เวลาเรา พวกเทียนพวกอะไรเข้าไปในโคมลอยแล้วปล่อยขึ้นไป มันก็จะส่องแสงสว่างบนท้องฟ้าอ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่ากระดาษสา แผ่นกระดาษแผ่นกระดานไม้ก็คือแผ่นไม้หนาๆอย่างเงี้ยเหมือนไม้อัดไม้อะไรเราเนาะ ดูอันแรกแก้วใส การมองเห็นของวัตถุก็คือแสงผ่านไปแล้วมองเห็นวัตถุได้ชัดเจนนะเราก็ติ๊กชัดเจน เป็นวัตถุที่ชัดเจนเป็นตัวกลางชนิดไหนโปร่งใสแล้วก็ติ๊กไป นะคะแผ่นเหล็กแผ่นเหล็ก <coughs> แสงผ่านไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวัตถุแบบทึบแสงก็คือมองไม่เห็นเลยติ๊กตรงนี้มองไม่เห็นเลยแล้วก็ติ๊กถูกไปนะติ๊กถูกไป เสร็จแล้วมันเป็นวัตถุชนิดไหนวัตถุแบบทึบแสงนักเรียนก็ติ๊กไปนะคะ ง่ายๆแล้วก็ดู เราเห็นชื่อมันเราก็ไป search หาภาพ แล้วก็ดูว่ามันเป็นตัวกลางแบบไหนนั่นเองนะคะ ลองทำดูเนาะไม่น่ายากนะจ๊ะ โอเค เอาล่ะสำหรับวันนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องวัตถุนะคะวัตถุหรือตัวกลางต่างๆไม่ว่าจะเป็น วัตถุแบบทึบแสงโปร่งใสโปร่งแสงโปร่งแสงทึบแสงเนาะ ลองดูกันไม่น่ายากไม่น่ายากเนาะลูกมีภาพอยู่นะคะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูก็ ลาไปก่อนเนาะแล้วก็สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมาสอนเรื่องใหม่นะคะ ถ้า ทำใบงานได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยทักมาถามได้นะคะแล้วก็ ไม่เข้าใจตรงไหนโทรมาถามหรือไลน์มาถามหรือ เรียนใน Google Meet ก็ได้กับครูเนาะแล้วครูก็จะแจ้งเวลาไว้แล้วหนูก็เข้ามานะคะโอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ